ใหม่หรือว่าล้างใหม่นะเนี่ย อันนี้ฝาครอบด้านล่างนะผม ของที่นี้ เลี่ยมเลยครับผมสะอาดมาก มาเราเราจะแหย่ด้าน ด้านปลายเข้าไปก่อนนะ เราดูน็อตขันตรงนี้สองตัว เราจะแหย่ด้านปลายก่อน
เขาให้ไล่ควันด้วยนะ เนี่ย ไล่ควันที่มัน ดำค้างตามท่อไม่ออก
ทีนี้ เรายืด ฝานี่เปลี่ยนใหม่แล้วคุณพี่ ทำไม
ฝาล่ะ
ฝาครอบเนี่ย มันมัน
ฝาท่อ
ใช่
ฝาท่อไหน
ฝาครอบด้านล่าง เนี่ย แล้วมันดูใหม่จังเลยใช่ครับผมเนี่ยที่ผมทำเนี่ยเนี่ยฝานี้
ที่เป็นเหล็กใช่ไหมล่ะ มันมันเคยรั่ว อ๋อฝานี้มันมีมาแต่เลยแต่เดิม
แต่เดิม
อืม
อันนี้คุณพี่ไปล้างมาหรือว่าไง
ไม่ใช่อ่ะ ไปเข้าศูนย์มา
ทำไม
ถ่ายน้ำมันเกียร์ เฟืองท้าย
มันเลื่อมสะอาดดีจังเลย
เขาเขาทำความสะอาดให้มั้ง พอดีน้ำมันเกียร์มันนานแล้วเลยถ่าย
มันเลื่อมดีมากเลย น็อตสองตัว
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย
เดี๋ยว ทำไมรูนี้เข้าไม่ได้
เขาคงทำความสะอาด
เอาไหม รูนี้
นี่ไงเหลือตัวหนึ่ง น็อตอะไร ฮะ
นะ
อ่ะ
ได้ ได้แล้วแต่มันเฉียดฉิวกันมากเลย มันก็เลยขันเข้ายาก โอ้โห งานเข้าแล้ว ว่าอยู่ทำไม
บอกไล่ควันแล้วควัน
เนี่ย ข้างหลังไปเกยขึ้นด้านบนนะก็เลยขันยาก เรียบร้อย บล็อกเบอร์สิบ บล็อกเบอร์สิบขัน เราขันมือก่อนนะให้มันชนก่อน ให้มันชิดก่อน เสร็จแล้วก็ ขันมือได้ ขันด้วยด้ามได้ แค่ตึงมือนะครับผม โอเคแค่เล่นมือนะครับผม ถ้าแน่นไปเดี๋ยวขาด โอเค เรียบร้อยครับผม